างอ่า แหม เอฟ ซี พร้อมอยู่แล้วนะคะตั้งกล้องเรียบร้อยนะคะแอดมินพร้อมนะคะค่ะสปปสพร้อมนะคะอ่าไหนๆก็อันนั้นนัสเซอร์ยีหมาเขาประกาศตัวไว้แล้วนะคะเขาแสดงความรักกันนะคะอีกท่านมาตอบรับหน่อยนะคะค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณสิงห์ดำอานนท์กิ่งแก้วค่ะประธานกลุ่มสปปสศูนย์ประชาชนปกป้องสถาบันค่ะเรียนเชิญค่ะ
สปปสตั้งมั่นเจตนาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย หากมันผู้ใดย่ำยีมุ่งร้ายขอปกป้องสุดใจแม้ตายเรายอมพลี ตาต่อตาสู้ฟันต่อฟัน ไม่ถอยหนีไม่ว่ากลุ่มใดมุ่งร้ายราวีเจอกันทันทีพวกเรานักรบสีน้ำเงิน ประเทศไทยจงเจริญเดินเดินเดินบอกเล่าความจริงแพ้ชนะไม่ใช่ทุกสิ่งแต่เพราะความจริงนั้นมันไม่ตายประเทศไทยฉันรักเธอ พลังความรักพลังคนดีนำพาเมืองไทยนี้ให้เจริญวัฒนา พลังความรักของพี่น้องชาวประชาสถาบันกษัตริย์คือศูนย์รวมใจชูใต้รงธงไทยโบกพลิ้วสง่างาม
ขอบคุณเพลงนโรธนะครับ เจ้าของเพลงยังไม่กลับเลย <laughs> เรายึดเป็นลิขสิทธิ์ของเราเลยเป็นไง <laughs> ยึดเป็นของสปปสเลยนะครับ สวัสดีพี่น้องศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันสปปส พี่น้องคปท พี่น้องกองทัพธรรมครับ นี่ป่านนี้ก็ พี่น้องกองทัพธรรมคงจะ เหนื่อยนะวันนี้ วันนี้มีนี่พี่เก๋นี่ก็ไป หว่านข้าวด้วยใช่ไหมนี่ เมื่อกี้นะเซอร์บอกว่าต้องออมแรงไว้นะ ที่จริงพวกเราเนี่ยไม่ต้องออมแรงเลย นี่ตั้งแต่เช้ายันเย็นยังได้เลยนะใช่ไหม เช้ายันเย็นเช้ายันเย็น นะครับ ยังได้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต่ออีกสักวันเป็นไง เอาก็สวัสดีพี่น้องที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับแล้วก็พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศที่เป็น เอฟ ซี ของเวทีคบท ที่ติดตาม ความเคลื่อนไหวของพวกเราอยู่นะครับแล้วก็ พี่เขามาจากซิดนีย์นี่นะครับนี่มานั่งรอ ยันดึกยันดื่นเลยนะขอบคุณมากพี่ บอกว่าวันที่สามนี้จะเดินทางกลับเลยใช่ไหม ใช่ไหมโอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามพวกเรา พี่เขาบอกว่าติดตามพวกเราตั้งแต่อยู่ซิดนีย์ใช่ไหม ครับตั้งแต่สามวันแรก วันที่สอง เอาวันที่สองกุมภานะครับ ก็เมื่อกี้นะเซอร์ยังทิ้งท้ายอยู่ด้วยใจถึงใจนี่ นะครับ ไม่ได้เลย ติดขัดเรื่องนัสเซอร์อยู่ ดึกๆอย่างนี้ นี่ เขาเรียกอะไรอ่ะไอ้สมรสเท่าเทียมอ่ะใช่ไหมเพิ่งจะถึง แม่เวทีเราเลยก็สนุกเหมือนกันนะ ประทัดยักษ์มาลงที่นี่เลยมันติดมันจุดกันนะครับ ก็วันนี้ ตำรวจพาไปขึ้นศาลแล้วก็ ปรับไปเรียบร้อยเลยนะวันนี้ คนละพัน หยุด พลุ ในใน เขตพระราชฐานนะครับ ปรับคนละพัน ทั้ง organizer กับแล้วก็ผู้จุดนะครับ ได้ข่าวว่าเห็นผู้ประสานงานผมบอก ปรับคนละพันวันนี้นะครับ นาเซอร์แกเกริ่นๆไว้นะครับว่า นี่พวกเรานี่คุยกันแบบไม่เยอะสปสนี่คุยไม่เก่งพูดไม่เก่งนะครับท่านเป็นท่านมีประธานอย่างผม ผมพูดไม่ค่อยเก่ง แต่ผมทำเก่งเท่านั้นเองครับ ถ้าให้สมองคิดเรื่องทำงานเรื่องวางแผน นะครับ ต้องยกให้ ทีมทีมพวกเราเลยสปสทั้งทีมนะครับ นะครับ เมื่อได้รับการติดต่อไปในขณะนั้นที่เราไม่เคยรู้จักกันนะครับ เราได้รับการติดต่อได้รับการประสานงาน จาก พี่ต้อยสนธยานแล้วก็กลุ่ม ทางพรรคไทยภักดีนะครับ ติดต่อเพื่อที่จะให้พวกเรานี่สปส มารุมาช่วยทางคปท นะครับ ผมไม่รีรอที่จะทำเพื่อประเทศชาติ คิดว่าอันไหนเป็นสิ่งดี เป็นหน้าที่ของปวงชนชาวไทยครับเราก็เลยเคลื่อน คนมาเพื่อร่วมกับคปททันทีครับพี่น้องครับ มีอีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้เห็นนัสเซอร์บอกว่า เขาเรียกอะไรอ่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นี่บิ๊กต่อกำลังจะกลับ คืนสู่ตำแหน่ง นะครับ บิ๊กต่อนี่ถ้าเป็นผมนะ ถ้าพอคืนสู่ตำแหน่งเนี่ยผมจะรักษาเกียรติของตัวเองเอาไว้ผมจะลาออกทันทีนะ นี่ผมไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่ได้รังเกียจแกนะ นะครับ แต่ คนที่ปล่อยให้ขบวนเสด็จ ถูกกระทำนี่นะครับ ควรที่จะลาออกจากตำแหน่งทันทีนะครับ บิ๊กโจ๊กก็เช่นกัน เห็นว่าจะหวนคืนสู่ตำแหน่งนี่คนนี้แมวเก้าชีวิตสิบชีวิตจริงๆนะครับ ตอนนี้เรามาเปิดเวทีใหม่ๆนี่บิ๊กโจ๊กก็มาซึ่งผมก็พูดหลายครั้งนะครับ ผมจำแม่นเลยวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดนะครับที่เราไปที่โรงพยาบาลตำรวจ นี่จริงไม่รู้ว่าเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กหรือเปล่าบิ๊กโจ๊กบอกว่าไปให้กำลังใจ พวกเรานะ นะครับ บิ๊กโจ๊กบอกมาให้กำลังใจ มวลชนประชาชนที่มาเฝ้าติดตามอาการของทักษิณชินวัตร ที่ไหนได้ห่านี่มันเป็นไส้ศึก เป็นไส้ศึกจริงไหมครับพี่น้อง ไส้ศึกนะ เพราะว่าพออยู่ๆแล้วนี่พอทักษิณออกจากโรงพยาบาลวันที่สิบแปดใช่ไหม วันที่เท่าไหร่ทักษิณไปเชียงใหม่บิ๊กโจ๊กแม่งไปโผล่อยู่โน่นเลยเดินตามหลังทักษิณอยู่โน่น นี่ไส้ศึกจริง นะครับ นี่ต่อไปนะครับพี่น้องคอยดูนะบิ๊กโจ๊กนี่ขึ้นเป็นผบตร แล้วทีนี้อาจจะมีรัฐตำรวจเกิดขึ้นยิงพวกเราอีกเหมือนเดิมนะผมว่า เพราะว่าเราเนี่ยจะไม่เลิกนะ วันนี้เราไป เราไปหว่านข้าว อีกสามเดือนสี่เดือนนี่เราได้กินข้าวแล้วแล้วเราต้องอยู่ต่ออีกสามสี่เดือนแล้วก็อยู่ต่อไปอีกอยู่ต่อไปอีกจนบิ๊กโจ๊กขึ้นเป็นผบตรคอยดูแล้วกัน นะครับ นี่ผมพูดวันนี้นะจำมาเลยว่าบิ๊กโจ๊กนี่ได้ขึ้นเป็นผบตรแน่ นะครับ เพราะว่านี่มันส่งสัญญาณมาแล้วนี่ใช่ไหมครับ ว่า อนาคตของบิ๊กโจ๊กจะเป็นอย่างไร นะครับบิ๊กโจ๊กคนของใคร นะครับ เนี่ยนะครับ ทีนี้แหละ นะครับ เมื่อวานนี้ผมนั่งฟังหมอตุลขึ้นปราศัยอยู่ข้างหลัง นะครับ หมอตุลนี่ บอกว่าใครจะเหมาะที่จะเป็นนายกคนต่อไป ทักษิณ อ่าไม่ใช่องค์อิงก็ไม่เหมาะคนโน้นก็ไม่เหมาะก็บอกว่า คุณพีรพันธ์เนี่ยเหมาะใช่ไหม เห็นพี่น้องเราเนี่ยยังเชียร์คุณพีรพันธ์อยู่นะ คุณพีรพันธ์นี่เหมาะที่จะเป็นนายกจริงๆครับพี่น้องถ้าคุณพีรพันธ์ รีบจัดการ เรื่องราคาน้ำมันแพงก่อน <laughs> นะครับ ถ้าเป็นผมนี่นะ ผม นำน้ำมันหรือตั้งบริษัทน้ำมันของรัฐบาลแล้ว นะครับประเทศมาเลเซียเนี่ยน้ำมันลิตรละสิบแปดบาทนะครับพี่น้องผมเคยผมเคยมีพี่น้องอยู่ที่เป็นตำรวจอยู่ที่ทาง ตม นะครับเขาไม่เคยถึงยี่สิบบาทสักทีเลยนะ แต่บ้านเราทำไมถึงสามสิบกว่าบาทแล้วตอนนี้นะครับ ตระกูลดีเซลเนี่ยตอนนี้เท่าไหร่ สามสิบสามบาทครับ เกือบสามสิบสาม สามสิบแปด สี่สิบแล้วนะครับตอนนี้ นี่ วันนั้นผมถามรองประธาน นะครับ ว่าท่านเคยช่วยเหลืออะไรพี่น้องบ้างหรือเปล่า ท่านมัวแต่จะแก้มาตราหนึ่งสองมัวแต่จะปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ท่านมัวแต่จะ นิรโทษกรรม มาตราหนึ่งสองแล้วก็คนทำความผิดอาญาร้ายแรง นะครับ นี่รองประธานอ๋องนะ ตอบผมไม่ได้นะ เขาบอกว่าเรื่องที่เขาต้องทำเยอะแยะ อ้าวถ้ามันเกิดว่าเขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวนี่ใช่ไหม เขาเป็นรองประธาน ที่จริงประธานหรือรองประธานต้องดูแล ปากท้องพี่น้องประชาชนประชาชนถูกต้องไหมครับพี่น้องครับ นี่วันนี้ผมเห็น ไอ้พวกเสื้อแดงติ่ง ทักษิณติ่งเพื่อไทย นะครับ ยังโพสต์เฟซด่า ท่านพีรพันธ์อยู่เลย นะครับเขาบอกว่าประเทศไทยนี่โชคร้ายนะที่ที่มี พีรพันธ์เป็นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน เออพลังงานขอไปงานงานเนี่ยเหมือนกันนะครับ ประเทศไทยโชคร้ายที่มีพีรพันธ์เป็น กระทรวงรัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน นะครับนี่เสื้อพวกเสื้อแดงยังโพสต์ด่าอยู่เลยวันนี้นะครับแล้วก็มี คนเข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะ นะครับเมื่อไหร่ที่ รัฐบาลจะไม่มีคุณพีรพันธ์ ร่วมรัฐบาล เอาประมาณนี้ นะครับ นี่เขากำลังคิดทำอะไรกันอยู่ นะครับ ผมว่าถ้าสักอีก เขาเรียกว่าอะไรเศรษฐาหนึ่งเศรษฐาสองนี่นะครับผมว่าท่านพีรพันธ์อาจจะหลุดก็ได้นะ หมอตุลบอกอีกว่าท่านพีรพันธ์นี่กำลังสู้อยู่กับ ไอ้นายทุนใช่ไหม สิบเดือนแล้ว ผมไม่รู้ว่าหมอตุลไปได้ข้อมูลที่ไหนมาแต่ผมก็เคยเห็นลงในตามโซเชียลนะ นะครับว่า ท่านพีรพันธ์นี่กำลังต่อสู้กับพวกนายทุน นะครับกับต่อสู้กับจะทำกฎหมาย เกี่ยวกับพลังงาน สิบเดือนแล้ว แต่ผมว่ามันสิบเดือนมันช้าไปแล้ว ใช่ไหม มันน่าจะให้เร็วกว่านี้ไง นะครับ สามเดือนนี่ต้องรู้เรื่องแล้วตอนนี้ไม่รู้เรื่องแถมน้ำมันก็ยังขึ้น แล้วเสื้อแดงมันก็บอกไอ้พวกนี้มันก็บอกว่าถ้าราคาน้ำมันมันแพงนี่ นะครับ ถ้าราคาน้ำมันมันแพงการขนส่งมันก็แพง สินค้าทุกอย่างก็แพงตามไปหมด นี่มันกระทบหมดเลยทั้งกระทรวงพลังงานทั้งกระทรวงพาณิชย์ทีนี้ เพื่อไทยเป็นพาณิชย์พี่อ้วนภูมิทันผู้พี่อ้วนภูมิธรรมนะครับ แล้วก็ คุณพีรพันธ์ เป็นนักการเมืองฝั่งดีของพวกเราใช่ไหม นี่เขาบอกว่ารักษามารยาททางการเมือง มีคนเคยถามว่าทำไมไม่ถามเรื่องทักษิณบ้างที่ทักษิณไม่ยอมติดคุกสักวันเดียว ท่านพีรพันธ์ไม่ทำอะไรเลย พรรครวมไทยสร้างชาติไม่ทำอะไรเลย เขาบอกว่ารักษาบรรยากาศมารยาททางการเมืองนะครับพี่น้อง นี่ กระบวนการยุติธรรมต้องรักษามารยาทด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น สรุปสรุปก็คือ เราทำไงต่อทีนี้ชีวิตเรา แสดงเพื่อไทย รวมไทยสร้างชาติ แล้วก็ภูมิใจไทย ไปหมดแล้วนะครับ พรรคพลังประชารัฐ ที่ผมพูดได้นะครับ ต้องขออภัยพี่น้องนะครับเพราะว่าผมคนหนึ่งที่ ลงเลือกตั้ง ที่ผ่านมานี่ผมใส่ ทั้งสองเบอร์เลยนะ นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ท้วงได้ ผมก็มีสิทธิ์ท้วง นะครับ ท้วงเพื่อที่จะ ให้พี่น้องประชาชนคนไทยนี่นะครับ คือเราต้องมีสิทธิ์ร่วมกันนะนะครับ ผมมีสิทธิ์ที่จะใส่ ใช่ไหมผมมีสิทธิ์ที่จะกา แต่ผมก็มีสิทธิ์ที่จะทักท้วงเหมือนกันว่า พรรครวมไทยสร้างชาติ ควรได้ยืนข้างพี่น้องประชาชนหรือจะพายเรือให้โจรนั่ง ท่านลองคิดดูนะครับ แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่า ท่านไม่ยืนข้างเคียงข้างพี่น้องประชาชนหรอกโน่นน่ะตอนใกล้ๆเลือกตั้งเลยท่านก็บอกว่า พี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนนะครับ เวทีนี้ดีอย่างหนึ่งครับพี่น้อง นะครับ เวทีนี้ดีอย่างหนึ่งว่า เรามารวมพลังด้วย พี่น้องประชาชนนะครับ โดยที่ว่าเชิญนักการเมืองบางพรรคมาเท่านั้น นะครับ ปกติเมื่อก่อนนี้ที่เรามีการต่อสู้กันที่ผ่านมานะครับปีห้าเจ็ดนี่นะครับเวทีของนักการเมืองถูกต้องไหม แต่นี่เป็นเวทีพูดความจริงเวทีที่ เป็นเวทีของพี่น้องประชาชน นะครับ นี่ท่านไปท่านหมอตุลพูดไปหาหมอตุลก่อน บอกว่าต้องท่านพีรพันธ์เหมาะเหมาะสมที่จะเป็นนายก ทำไมท่านไม่เชียร์หมอเขียวหรือหมอเออหมอเขียวและหรือหมอวรงค์วะ นะ <laughs> ใช่ไหม ทำไมไม่ท่านไม่เชียร์หมอเขียวหรือหมอวรงค์ คนที่เคียงข้างพี่น้องประชาชนน่ะคือใคร คนที่สู้เพื่อพี่น้องประชาชนคือใคร นี่หมอเขียวมาพูดทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ พาพี่น้องประชาชนมายืนอยู่ข้างเรา นี่หมอเขียวก็เป็นพรรคการเมืองถูกไหม หมอวรงค์ก็เช่นกันทำไมท่านไม่เชียร์ ท่านไปเชียร์อะไรคนที่ไม่ได้ยืนข้างเคียงข้างประชาชนในเมื่อยามที่ประชาชนมีปัญหา ยามที่บ้านเมืองมีปัญหา ยามที่กฎหมายมีปัญหา ยามที่กระบวนการยุติธรรมมีปัญหา ใช่ไหม เชียร์ไปดิเชียร์คนข้างๆนี่ เนี่ยเขาบอกว่า เส้นผม บังภูเขา ใช่ไหม เออทำไมท่านไม่เชียร์ เอางี้ผมเชียร์หมอวรงค์กับเชียร์หมอเขียวแล้วกันเดี๋ยวอนาคตข้างหน้านี่นะครับและผมก็เชิญพี่น้องประชาชนด้วย นะครับเราต้องเชียร์คนที่ยืนข้างข้างเรา นี่พรรคการเมืองไหนมั่งผมถามที่ว่าจะปลูกข้าวเรากิน มีที่เพราะพรรคหมอเขียวไงพรรคสัมมาประชาธิปไตยไง เออ ใช่ไหม อ้าวแล้วนักการเมืองไหนอีก ที่ปลูกข้าวเรากินก็มีพรรคสัมมาประชาธิปไตยกองทัพธรรมเนี่ยครับพี่น้องครับ นี่เขาเขาบอกว่าเขาสู้ยาวๆทีนี้ เออ เขาสู้เพื่อที่จะให้พ่อท่านเนี่ยกลับมาเกิดใหม่ รับช่วงต่อจากพวกเรานะครับ เอาในเรื่องไม่ใช่เรื่องตลกเป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องจริงที่เราต้องสู้กันยาวๆนะครับ วันนี้ก็ยังมีคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับที่แหมผู้ประสานงานไม่ยักหน้าเลย รับมุกกูหน่อยที่ <laughs> นะครับ วันนี้มีคดีมาตราสองที่พิพากษานะครับที่ เมื่อวันที่สิบ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบ หกนะครับ ผมไป หลังจากที่เรา ไปกินเรากินเลี้ยงกันกลางคืนครบรอบสองปีของสปปสเมื่อปีที่แล้วนะครับ สามปีหรือสองปีวะ สองปีนะครับ กลางคืนก็พวกสามกีบก็จัดงานอยู่ที่ หน้าเรือนจำ คลองเปรม นะครับ ขณะที่ผมขณะที่เรากินเลี้ยงกันอยู่นี่แหละนะครับเราก็ติดตามข่าวพวกนี้ไปด้วยนี่จริงๆนะครับพี่น้องสปปสนี่พี่น้องของเรานี่นะครับ พวกเราจะทำอะไรอยู่เราต้องติดตามพวกนี้ตลอดเพราะว่าเพราะตอนนั้นน่ะมันแรงมาก นะครับ เราติดตามตลอดพอกลางคืน ขณะที่เรากินเลี้ยงอยู่เช้ามานะครับผมตื่นมาเจ็ดโมงเช้าไปที่สน.ประชาชื่นเลย นะครับ เช้ามาเจ็ดโมง ร้อยเวรยังไม่ทันจะตื่นเลยนะครับผู้กำกับยังตกใจเลยเนี่ยเราไปกันนะครับเนี่ยผมไปกับผู้ประสานงานนะครับ ไปแจ้งความ คนที่จัดงาน ปล่อยเพื่อนเราที่หน้า เรือนจำกลางคลองเปรม นะครับแล้วก็ร้องเพลง วันนี้ศาลพิพากษา จำคุก สองปีนะครับแต่ว่า คดีจำคุกให้รอลงอาญาเนี่ยเห็นไหม ศาล เมตตานะครับพี่น้อง ศาลมีความเมตตาคนเพื่อที่จะให้คนเนี่ย สามารถกลับตัวเป็นคนดี นะครับศาลบอกในใบ ของทนายสิทธิมนุษยชนใช่ไหม อ่าบอกว่า จำเลยมีความผิดแค่ข้อหาเดียวนะครับแล้วก็ ยังสามารถที่จะให้จำเลยเนี่ยกลับตัวเป็นคนดีได้ แต่การร้องเพลงเนี่ยเป็นการดูหมิ่น อาฆาตมาร้ายต่อพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบครับพี่น้องครับ นี่คดีนี้นะ คดีนี้ไม่ใช่คนเดียวนะนะครับผมแจ้งมาสาม สามคดีสามเคสนะครับ ก็ศาลจะพิพากษาแบบนี้หมดเลย นะครับ ก็ยังเหลือใบชินวัตรจันทร์กระจ่างนี่แหละนะครับ ที่ยังเหลืออีกคดีหนึ่งที่ที่ร้องเพลงนี้เมื่อวันที่ วันที่ ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ หกนะครับ วันนั้นผมก็ไปขึ้นศาลมาแล้วนะครับว่าคิดว่าเขาจะสู้คดีไง คือไม่ใช่ว่าไบร์ทชินวัตรนี่จะ กลับตัวกลับใจแล้ว เราจะไม่เอาเรื่องมันไม่ได้ครับพี่น้องครับ เพราะว่ามันเป็นความผิดต่อรัฐต่อความมั่นคงของรัฐนะครับมาตราหนึ่งสองนี่ เมื่อเราไป ร้องทุกข์กล่าวโทษกับเจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ ตั้งคณะกรรมการ แล้วก็สืบพยานสอบหลักฐานเมื่อชัดเจนเขาก็ร้องต่อ สำนักงานอัยการสูงสุดแล้วก็อัยการสูงสุดนี่จะต้องเป็นผู้ เขาเรียกว่าเป็นโจทก์นะครับ จะต้องรับช่วงจากตำรวจตำรวจก็ลงมาเป็นพยานซึ่งผมเนี่ยเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษก็ไปเป็นพยานฝ่ายโจทก์ นะครับเอาเอาแบบนี้ คือเราเข้าใจตรงกันนะครับคดีนี้นะครับไม่สามารถที่จะยอมความกันได้ นะครับ ที่เราทำได้ก็เพราะว่า มีกฎหมาย ให้เราทำให้ประชาชนทำก็คือมามาตราศูนย์วงเล็บหนึ่ง นะครับ ที่ พลเมืองมีสิทธิ์ที่จะ ปกป้องไว้ซึ่งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ นะครับ เราก็ไปเป็นพยานวันนั้นผมก็คิดว่าไบร์ทเป็นเขาจะสู้นะเขาจะสู้ก็ดีเราก็เตรียมเต็มที่เลยนะครับเพราะว่าคดีนี้ไม่ใช่มีไบร์ทชินวัตรคนเดียวก็ยังมีคนอื่นอีกสองคนนะครับ แล้วก่อนหน้านี้ก็มีนักร้อง นะครับนักร้องคนนี้คนใต้นะครับ คนใต้ที่บอกว่า เขาผมเนี่ยผมสู้กันบนศาลเสร็จนะทนายอานนท์เป็นทนายวันนั้นนะครับก็ซัดกันบนศาลพอลงมาเสร็จเนี่ยนักร้องคนนี้เขาเดินมาจับมือผมเลยเขาบอกพี่หลวงโชคดีนะ ที่พี่หลวงทำผมนะ ผมไม่ถือสานะขอให้พี่หลวงโชคดี ผมพูดคำเดียวนะครับเพราะก็พูดหลายคำแล้วไม่ใช่คำเดียว ผมพูดอยู่ประโยคหนึ่งว่า คนใต้เนี่ยส่วนมาก เขาจะรักสถาบัน เขาบอกว่าพี่หลวงไม่ต้องพูดคำนี้นะเพราะว่าสำหรับเขาเนี่ยมันสายไปแล้วครับพี่น้อง เขาบอกว่าสายไปแล้ว ผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับเป็นเรื่องที่เศร้าเศร้ามาก นะครับเพราะว่า บุคคลคนนี้ไม่สามารถที่จะกลับตัวเป็นคนดีได้ นะครับ หรือเขาจะเป็นคนดีในในแนวทางของเขาแหละใช่ไหมครับ แต่เราก็ ทำหน้าที่ในแนวทางของพวกเรา นะครับ อย่างคดีวันนี้ก็เช่นกันที่ศาลพิพากษานี่นะครับ เราก็ เคารพในคำพิพากษาของศาล นะครับไม่ใช่ว่าเราจะไปต่อต้านหรือจะต้องไปร้องให้อัยการอุทธรณ์ อัยการอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์ก็แล้วแต่ อัยการนะครับ เมื่อวันที่สิบแปดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเหมือนทักษิณชินวัตรนี่นะครับที่เขาไป โดนอัยการประทับรับฟ้อง นะครับ ผมทราบมาว่าทักษิณชินวัตรนี่เขาไม่ไปที่อัยการนะเขาไปที่ศาลเลย นะครับปกตินี่ถ้าคนธรรมดาอย่างเรานี่นะครับ ต้องไปรายงานตัวที่อัยการก่อนเพราะว่าตำรวจนี่เวลาเขาไปพาผู้ต้องหา ไปมอบให้กับอัยการ จะเอาแต่สำนวนไปไม่ได้จะต้องเอาผู้ต้องหาไปด้วย เหมือนคดีเด็กนี่นะครับ ตำรวจจะเอาแต่ สำนวนไปร้องอัยการให้อัยการไปตามจับเด็กไม่ได้ ตำรวจจะต้องมีหน้าที่ไปจับเด็กมาแล้วก็พร้อมกับ เอาสำนวน ฟ้องไปด้วยเพื่อที่จะให้ไปเอาไปให้อัยการ นะครับวันนั้นอัยการจะต้อง ปกติแล้วคนธรรมดาเนี่ยต้องไปที่อัยการสูงสุดที่รัชดาใช่ไหม ที่รัชดาเสร็จเขาจะมีทางให้เดินไป พออัยการรับตัวผู้ต้องหาเสร็จใช่ไหมเขาก็จะมีทางให้เดินแล้วก็มีตำรวจเดินคุมตัวไปไปหาที่ศาลอาญารัชดา นี่ขั้นตอนมันจะเป็นแบบนั้น แต่ นักโทษชายทักษิณชินวัตรวันนั้น ผมทราบข่าวมาว่าเขาไปรอที่ศาลเลย เนี่ยเขาใช้เหตุผลอะไรเราไม่รู้นะ นะครับ เราไม่รู้ว่าเขาใช้สิทธิอะไร เนี่ยความเท่าเทียมไม่มีหรอกนะครับ ลูกผมยังเล็กอยู่เนี่ยเขาบอกว่าไม่มีหรอกพ่อความเท่าเทียม ไม่มีหรอกบนโลกในความเท่าเทียมจะมาเรียกร้องอะไรความเท่าเทียมลูกผมวัยรุ่นอยู่นะ นะครับนี่แสดงว่าเด็กเขารู้ไงนะครับ ตอนนั้นที่เขาห้ามไม่ผมทำเขาก็ตกใจเพราะโดนคุกคาม โดนสามกีบคุกคาม ให้ เหมือนกับไปบูลลี่เขาในโรงเรียนนะครับพอเขาตั้งสติได้ก็บอกว่ามันไม่มีหรอกความเท่าเทียม นะครับ ก็ อ้าว ยี่สิบสามจุดสิบสองพอดีเลยผมว่าให้ ให้เวลา ผ่านๆเพราะว่าผมคนพูดมาเยอะจริงๆครับพี่น้องครับ พูดเยอะไม่เป็น ทำเยอะได้ครับพี่น้องครับ สามปีที่ผ่านมานี่นะครับ พวกเราแทบจะไม่ได้หยุดเลย นะครับ พูดไปกี่ครั้งกี่ครั้งมันก็ยังเหมือนเดิมเพราะเราพูดเรื่องจริงเวทีนี้เราพูดเรื่องจริงเราพูดความจริงนะครับพูดกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม สามปีย่างเข้าปีที่สี่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันนะครับเราจะอยู่ไม่โรงพักก็อยู่ที่ศาล ห้าวัน นะครับเสาร์อาทิตย์อยู่กับบ้าน บางทีเสาร์อาทิตย์ ต้องไปตามคดี นะครับ จะเป็นแบบนี้เพราะว่าสนต่างๆนี่บางทีเขานัดเราเสาร์อาทิตย์นะครับเนี่ยเป็นอย่างนี้ ตอนที่เราไป เสี่ยงชีวิต ครั้งแล้วครั้งเล่านี่นะครับพี่น้องครับ เราเสี่ยงแล้วเสี่ยงอีก นี่ผมพูดถึงนิรโทษกรรมนิดเดียวนะครับ เพราะว่าวันเสาร์นี้เราก็จะไปรณรงค์กันอยู่วันเสาร์วันอาทิตย์นี้นะครับเห็นนัสเซอร์บอกเมื่อกี้นะครับ แกก็เดินไปบอกผมว่าวันอาทิตย์นี้เดี๋ยวเราจะแยกกันไป นะครับก็ เดี๋ยวเราจะไปทาง ทางไอ้นางเลิ้ง ส่วนหนึ่งก็จะไปทางประตูน้ำนะครับวันอาทิตย์นะครับวันเสาร์เดี๋ยวพรุ่งนี้นัสเซอร์น่าจะขึ้นแกจะขึ้นมาบอกรายละเอียดนะครับพี่น้องครับ ก็ ถ้ามาตราหนึ่งสอง ผ่าน นิรโทษกรรม ตอนนี้มันน่ากลัวมากตอนที่ทักษิณชินวัตรนี่โดนมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วย นะครับ ไม่แน่นะครับ เพื่อไทยอาจจะร่วมกับก้าวไกล เพื่อทำ ดันนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งสองให้ได้ พี่น้องครับไอ้สสที่พรรคก้าวไกลนี่ สามคน นะครับโดนมาตราหนึ่งสองอยู่ ทุกคดีนะครับพี่น้องสส ทุกคนนะครับต้องมีสปปส มีส่วนร่วมอยู่ในนั้น เป็นพยานที่นั่น นะครับ แล้วก็มี ศาสดาของ สามกีบอีกนะครับ ไอ้สามตัวนั่นนะนะครับ ป่านนี้ยังไม่ตัดสินเลย นะครับซึ่งเราก็เป็นพยานในมาตราสองพวกนี้เหมือนกัน ถ้าวันนี้ทักษิณชินวัตร โดนมาตราหนึ่งสองไปแล้ว แล้วก้าวไกลก็โดนนะครับ พรรคของเราฝั่งเราเนี่ยยังไม่โดนมาตราหนึ่งสองนะเขาก็ต้องดันอยู่แล้วเพื่อที่ไม่ให้ผ่านหรือให้ผ่าน นะครับ แต่ถ้าพรรคเพื่อไทยร่วมกับพรรคก้าวไกลดัน คดีมาตราหนึ่งสองเพื่อจะนิรโทษกรรมทุกคนที่หนีอยู่ต่างประเทศนะครับทุกคนหนีอยู่ต่างประเทศแล้วก็ที่ โดนมาตราสองต้องพ้นความผิดหมดครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น เราต้องไม่ยอมใช่ไหมครับ เราสู้เอาชีวิตเข้าแลกเอาชีวิตเข้าเสี่ยงมาตลอด ใช่ไหมครับพี่น้อง ฉะนั้นเราไม่มีทางยอม ผมเชื่อเหลือเกินว่า ถึงเวลานั้น พี่น้องประชาชน พี่น้องอีกหลายหลายหลายคนนะครับที่เห็นกับเราต้องออกมาช่วยพวกเรานะครับ ครับพี่น้องครับอย่างไรเสียนะครับ เราต้องร่วมกันต่อสู้ต่อไป เราผ่านแดดมาแล้วผ่านร้อนมาแล้วเดี๋ยวหน้าฝนนี้เราต้องผ่านไปได้ เราต้อนรับรอต้อนรับหน้าหนาวและเราก็สู้พร้อมๆกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ